จากคนไทย คำว่าสยามแปลว่าอะไร นมัสการขอบพระคุณ สยามแปลว่าอะไรโอ้เขาแปลกันมาเยอะแยะแปลอะไรต่างๆคนจีนเขาสยามเขาแปลว่าคนคนป่า เขาเรียกเสียมหรือสยามเสียม แปลว่าป่าคนป่า เสียมนัง เหมือนห่วงนัง คนป่า ไม่ใช่คนแต่ไม่ใช่คนเจริญ เหมือนกับทาง ฮินดูทางอินเดียนี่เขาจะเรียกว่าเป็นพวก อริยกะ กับพวก
มิลักขะ
ฮะ
มิลักขะ
มิรักขะกับอริยกะมิรักขะเป็นพวกเถื่อนพวกป่าอริยกะเป็นพวกเจริญอย่างนี้เป็นต้น สยามเขาจะแปลว่าเขาจะมาเรียกคนไทยว่าเป็นพวกคนเถื่อนคนป่า อ่า ทีนี้มีคนแปลสยามนี่ นะ แปลมาก็เป็นเป็นชั้น ชั้น ชั้นได้ความสุขเลยดาวดึงส์ไปเป็นชั้นยามา ก็เรียกว่าสุยามาเป็นท้าวสุยามาดูแลสวรรค์ชั้นยามา สยามสุยามสุยามะ ท้าวสุยามะอะไรอย่างนี้เป็นต้น ก็แล้วแต่จะตีความกัน นะถ้าเอาอาตมาตีความก็สยะ แปลว่าเป็นเรา คำว่าเป็นเรานี่มีอยู่สามคำสกะ สกะสยะสวะ นะสามคำสกะสยะสวะ สยะก็เป็นตัวกลางๆสกะก็เป็นตัวที่เป็นตัวตนที่ ที่มาก ที่รวมเอาพยัญชนะตัวตัววรรคมาใช้เลยสกะ สยะนี่จะเป็นพยัญชนะของเศษวรรคตัวแรก ส่วนสวะสวะเป็นพยัญชนะตัวที่ห้า ยะระระวะสะ ยะระระจะ ยะระละวะ วะตัวที่สี่เนาะ สวะตัวที่สี่ สวะสยะสกะสวะ นะทีนี้สวะอามะเป็นคำรับ นะคำรับเออใช่ตัวเราแหละใช่ตัวเราสยามตัวเรา
แล้วใช่แล้ว
ตัวเราใช่แล้วตัวเรา สยะสยะสยาม
สยะ สยะอามะ
สยะอามะ อ่า นี่แปลอย่างโพธิรักษ์อย่าไปแปลตามที่เขาเรียนกันตามตำราไวยากรณ์อันนั้นของนี้เราแปลกันเอาสภาวะเป็นหลักเราไม่ได้เอาไวยากรณ์เราไม่ได้ไปเอา ตำรับตำราอะไรพวกนี้เราไม่เอาเราเอาสภาวะเอาเอาตัวธาตุธาตุจริงเลยพูดกันถึงถึงเลย นะสยะเนี่ย เพราะฉะนั้นในคำว่าสยามเนี่ยมันจึงเป็นรากศัพท์เก่าแก่มาก เก่าแก่มาก นะทำไมมันมาอยู่กับไทย เออ <laughs> ทำไมมันมาอยู่กับไทย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นอจินไตยที่อาตมาก็ตอบไม่ได้ มันมาอยู่กับไทยสยาม เคยได้ยินคำว่าสยัมภูไหม ใกล้เคียงกันไหม สยัมภูผู้รู้สูงสุดสยัมภู เป็นผู้รู้ได้โดยตนเองเป็นของตนเองเลยสยัมภูสยังสยะเท่านั้นก็เป็นผู้ หมายถึงตัวเองแล้ว สยังอภิญญาก็เป็นผู้รู้ที่รู้ได้โดยตนเลยอย่างอาตมานี่ประกาศตัวเองว่าตัวเองเป็นสยังอภิญญา เพราะว่าชาตินี้อาตมามีความรู้ที่รู้ธรรมะพระพุทธเจ้านี่มา เอาของตนเองมา เอามาพูดเอามาอธิบายไม่เหมือนกับของที่เขารู้กันด้วยเขาแล้วก็บอกด้วยว่านอกจากไม่เหมือนแล้วบอกของเขาผิดของอาตมาถูก พูดอย่างนี้ด้วย นะ ยืนยันกันถึงขนาดนั้น และอาตมาก็ยังมั่นใจว่าอาตมาไม่ได้ไปพูดตลบตะแลงเป็นผู้อวดดิบอวดดีอะไร ขอขอยืนยันว่าอาตมาพูดความจริง ใครจะไป หมั่นไส้ว่าเป็นผู้อวดดีเป็นผู้ข่มคนนั้นคนนี้ก็ไม่ใช่แต่ต้องพูดความจริง มันจำเป็นที่จะต้องยืนยันความจริงเท่านั้นเอง ใครจะคิดยังไงอาตมาห้ามไม่ได้หรอกนะ บางใครจะคิดยังไงก็ว่าไป